สวัสดีครับผมมาลองเสียงนะครับ เป็น Yamaha นะครับเป็น digital sound นะครับผมเป็น processing นะครับ AV นะ Amplifier นะครับ เป็นรุ่น AVX นะครับขีด 1000 DSP นะครับผมตัวนี้เป็นไฟร้อยนะครับผมลูกค้าส่งมาฝากขายตามนี้นะฮะหน้าปัดนะฮะใช้งานไม่ได้นะครับทำเป็น Integrate Amp นะฮะนี่ฮะ ลดเสียงเพิ่มเสียงนะฮะ ลำโพงที่ใช้ลองเป็น Pioneer คู่นี้นะครับผมตัวเล็กนะฮะ
雪落天际，
ขออนุญาตฝากร้านนะครับไลน์ Facebook นะช่องทางติดต่อครับ
令人
ร้านเปิด9โมงครึ่งปิด5โมงเย็นร้านอยู่ทุกวันศุกร์นะครับผม
自古红
เดี๋ยวนะฮะ เดี๋ยวมาดูลูกเล่นนะครับผมลดเสียงนะฮะเพิ่มเสียงนะฮะ
落西
อันนี้ balance ซ้ายขวาครับ ใช้งานได้ปกตินะฮะต่อช่อง CD นะครับ Input นะฮะแล้วก็เลื่อนมาช่อง CD นะครับผม นี่นะฮะถ้าลูกค้าใช้ฟังเพลงนะเสียงดีเสียงดีมากนะครับนี่ treble ครับแหลม
谁知明日
นี่นะฮะ อันนี้เบสครับ เอามากกับน้อยลูกค้าปรับได้เลยนะครับผมเนี่ย Input นะฮะตอนนี้ต่อช่อง CD ก็ลูกค้าข้างหลังก็ต่อช่อง CD ได้เลยนะครับ
何日
นี่ฮะอันนี้ก็จะเป็นเอฟเฟกต์นะฮะกับโปรแกรมนะฮะ เลือกได้เลยเนี่ยนะฮะมันจะออกเสียงก้องๆนะครับ พวก surround ลำโพง center surround ออกหมดนะครับผมลองหมดแล้วนะฮะ เนี่ยถ้าใช้ก็เอฟเฟกต์ครับเป็นสเตอริโอนะ นี่นะฮะ
谁知明日
เนี่ยนะฮะ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะครับ นะฮะให้ดูด้านหลังเลย นะฮะ ใช้งานได้ทุกฟังก์ชันนะครับผมนะฮะ เอาไปฟังเพลงเสียงดีมากๆนะครับ นี่นะฮะ โอเคครับผมสวยมากเสียงดีมากครับผมขอบคุณมากครับ